สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการใช้เครื่องมือใน Photoshop กันนะครับ โดยจะเป็นคำสั่งของ Fill นั่นเอง สำหรับเวอร์ชันที่ใช้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ อัปเดตเป็นตัวตัวล่าสุดนะครับ จะเป็นตัว B Adobe ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เพราะผมไม่ได้ว่าตัวชั่นเก่าๆอย่างเวอร์ชัน ซี เอส ไม่แน่ใจว่าจะมีคำสั่งนี้อยู่ไหมนะครับผม ในส่วนของการเลือกนะครับ อย่างผมจะย้าย ในส่วนของการเลือกนะครับ ผมจะใช้ภาพตัวอย่าง อย่างภาพเรือนั่นเองนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนสามารถเลือกใช้ตัวที่ถนัดที่สุดครับ และเรามาดูองค์ประกอบของภาพกันนะครับ สังเกตได้ว่าในภาพนี้จะมีเรือทั้งหมดอยู่สามลำ แต่ผมไม่อยากให้มีลำที่สามเป็นส่วนของ ภาพที่เล็กที่สุด หรือเรือที่เล็กที่สุด ทีนี้เราก็ มาตัดภาพนี้กันนะครับ อ่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จก็มันจะขึ้นเส้นประรอบๆแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กด คลิกขวาไปที่คำสั่ง Fill เลือกเป็น Content Aware นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เราสามารถลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปได้ไม่ถึง ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนั่นเอง เห็นไหมครับว่าใช้แบบง่ายๆ แต่ว่าคำสั่งส่วนนี้นะครับ สามารถใช้ใน องค์ประกอบของภาพที่ไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับ อย่างภาพนี้เป็นหลัก นะครับ เพราะองค์ประกอบก็มีไม่เยอะ มีแค่ส่วนของเรือทะเลแล้วก็ท้องฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนที่เราไม่ต้องการ อย่างถ้าเกิดต้องการเห็นเรือแค่หนึ่งลำก็จัดการ ใช้คำสั่งเหมือนเดิมครับ Fill ไปที่ Content Aware อ่า เรียบร้อยครับ แต่เพื่อนๆสามารถสังเกตได้นะครับว่า มันเป็นคำสั่งที่ใช้ระบบ เอ ไอ ทำนะครับ ฉะนั้นความ balance เพื่อนๆก็จะสังเกตได้เหมือนกันนะครับ ว่ามันความ smooth มันจะต่ำลงมากเมื่อเทียบกับต้นฉบับ เห็นไหมครับ โอเคครับสำหรับการใช้คำสั่ง Fill ก็จบแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดดูและกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ